สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลิกซ้อมแล้วปล่อยกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เหนื่อยไหม มาก มากค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 50นะคะพี่น้อง ซ้อมเสร็จแล้ว ลงมาพักผ่อนกินน้ำ วันนี้มีภารกิจบ่เฮา
นี่ค่ะ
ภารกิจคือ
แต่งหน้า
แต่งหน้าเฮ้ยอิหยังน่ะอิหยังน่ะ
ตามคำสัญญา พี่จะแยกเห็นหนูปล่อยเด้อ
ว่าอย่าสู้อย่าสู้ ยอมบ่ได้เด้เนี่ยนั่น เฮ็ดอีหยังกัน มักแต่ได้เฮ็ดแนวบ้าๆบอๆนี่
เดี๋ยวไปความบาปไปมือแรกหนู
เออ เออ
โอ้ย
คอไม่หักให้มันรู้ไป พากันเฮ็ดอีหยัง หาแต่แนวเฮ็ด มันแหงหวนอยู่ เป็นไง เป็นยังไงอยู่กับเอื้อย
เนี่ยค่ะ
มีแต่แนวบ้าๆบอๆเตะ
เว้ยมื่อนี้
มื้อ
สวย
นี้เราแต่งสวยแต่
ได้
ซ้อมอ่ะซ้อมอ่ะซ้อม
โนโนไม่มีสวยค่ะ วันนี้โนสวย
เราจะโทนน่ารักแก้มแดงๆต่อ
นี่ เล่นวะเล่นวะ เล่นวะ
อิหยังอ่ะ
เอื่อนบอกว่า
<laughs> คืออะไรอ่ะคือว้ายติดก่อน
พี่น้องเขากำลังจะไปรับเด็กหน่อยนะคะ รับไปปฏิบัติการ ไปเฮ็ดหน้าที่ตามคำมั่นสัญญานะคะพี่น้อง ที่พูดคุยกันไว้เมื่อคืน
ในไลฟ์สด
บอกกันไว้ว่าถ้ายอด ถึง กำหนดที่เรากำหนดไว้ในวันนั้นนะคะพี่น้อง เขาสิ มีขอแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งมันถึงจริงๆฮอดอีหลี
ถ้าผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดจะเข้าใจนะคะคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้จะรู้เรื่อง พี่น้องเมื่อกี้นี่ภาพตัดนะคะ เพราะว่า ถ่ายอันบ่หันนี่อยู่หน้าเวทีเนาะตอนนี้อยู่ดีๆก็มาโผล่อยู่ทั้งรถทั้งถนนนะคะพี่น้องเพราะว่าอันเพลงมันลิขสิทธิ์ค่ะก็เลยได้ตัดมาตอน กำลังเดินทางมารับน้องนะคะ พอน้องเดินทางกลับมาเองมาห้องก่อนนะคะก็เลยได้ตามมารับ นำก้น ตอนนี้ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง
นี่หมองพักน้องค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเคาะประตู
จะมารับน้องไปทำภารกิจค่ะวันนี้มีภารกิจ ลืมบอกให้เปิดแฟลช ใช่ล่ะ หอดไปหอดไป เอาสิพาไปเคาะประตูเบิ่งบาดนี่
พี่น้อง เฮาสิพาลงไปนะ เบิ่งสภาพเด็กน้อย อันนี้คือรันเพลงแบบเหนื่อยมาก จากที่เหงื่อบ่ท่วมพี่น้องเอ้ยท่วมบักคักค่ะ พี่ครับ พี่เองครับ
ไอ้
<laughs>
ของที่พ่ออันนี้ส่งมาให้
ไหน
ไอ้
<laughs> มาเดี๋ยวพี่รออยู่ข้างนอก เฮาก็สิบ่ เฮาสิบ่เข้าไปถ่ายห้องส่วนตัวนะคะ มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะคะ
ไอ้หลิว แต่งไปเซเว่นแต่
ว่า จัก
อุ้ยเวลานี้คนให้เขาหลาย
บ่หลายบ่หลายทดลองแล้ว
แล้วขี้มามาหันนะ หลาย ในวิชาอดทน
มันยังล่ะ ของได้มาแล้วใช่ไหม คืออะไร
เดี๋ยวเข้าวันเลย
โอเค
คืออันนั้นขาตั้งกล้อง
เออ
โอ้ยเย็น
ชึบ นี่พี่น้อง
เอ้ยอย่าให้หนูลืมเด้อกุญแจหนูในรถ
โอเค
เฮ้ยกินขนมดีกว่า
กินอีกแล้ว
ลืมบอกให้เปิดแฟลชเพราะว่าเปิดไฟคือบ่มี
หนูหิวข้าว
หนูหิวข้าว
เดี๋ยวก็ได้กินสมใจ เดี๋ยวก็ได้แตกไปกินสมใจ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเลย
ไม่ได้กินแบบธรรมดาด้วยวันเนี้ย
สิกินแบบ ไอ้ทำไมคนเยอะแยะ
ไอ้หลิวเตรียมพร้อมตั้งแต่มื้อคืนผุนเครื่องสำอาง
เว้ยเตรียมแต่สองมือวังหันเดียว ไปปุ้ยแล้วยังหาคนแต่งนำ มือนี่ล่ะ แล้วบ่มีโอกาสได้นั่งหัวเขาดอกเราก็ได้แต่ง
ฮ่าฮ่า
เหลือแต่แม่พญาเหลือแม่โปผู้เดียว เหลือแม่โปผู้เดียวตอนเนี้ย
เรื่อยกินปะ
เอาเลย จะมันอิ่มบ่เป็นเนาะ
หนูห้างกินอยู่
<laughs>
ไปซ่อมมากินหนูกินจ้ะน้ำเปล่า
เออดีแล้วกินน้ำเปล่าเยอะๆดีแล้ว ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ฟ้าใสน่ะก็กินบ่ซาซบซาปากคือกันเด้ล่ะ
โอ้ย แม่นอยู่พุ่นละก็กินแต่น้ำเพื่อน
แก้ม แก้มมันเป็นซาลาเปาเลยได้สมัยนี้
ปานนั้นว่าให้แต่เอื้อยได้ซุมื้อนี้เจ้าของเป็นเอง ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
แต่ว่า ถ้าเกิดสุกี้ต่อกันจากมือ กินสุกี้ต่อกันจังมือแต่ว่า
ไม่กินอีกละ
กินไปกระแสไปเด้
อืม
กินแบบนั่งกินเป็นสมองอ่ะเอื่อยบ่ได้นอนได้มื้อแลงนี่
เออ ต้องนอนค่ะ
อันที่ผ่านมาไหมคะ
โอ้บอก
4-5 โมงแลงน่ะพากันนั่งกินหิวข้าวเด้
เออ
หิวปะครับถ้ากินกับนอนแน่นอนหนูเลือกนอน
แม่นติ
แล้วเลือกกิน
แต่ว่าอันนั้นหนูกิน
เออ
เพ่งสินอนก็นอนไปแล้วพอกินก่อน
เออ
ถ้ากินได้ตลอดชีวิตกับนอนได้ตลอดชีวิตเอา
กินตลอด
นอนได้ห้ามกินเด้กินได้ห้ามนอน
ถ้ากินมันก็บ่อยากนอนเก่า
เดี๋ยวถ้า เขาได้แต่งหน้าออกมาเซเว่นอีเลฟเว่นจะว่าเฮ็ดคอนเทนต์
แต่
เดี๋ยวเลยสิแต่ง
ขึ้นชื่อว่าฮักแพงบ่เคยอายอะ
เออ
ย่านดราม่าบ่ถามเนี่ย ย่านไหมย่านไหม
ไม่เขาไม่ได้ไปเฮ็ดเดือดร้อนผู้ใด
เออ เฮาเล่นของเฮาซื่อๆเฮาก็ภาษาเด็กน้อยเนาะ
ขึ้นชื่อว่าแพงสั่งความบันเทิงอย่างเดียว
เออ ชาติหน้าบ่มีชาตินี้ม่วนอย่างเดียวตัว
บ่แม่นดอกค่ะ
ขอบอลลูนนี้มีแต่ม
อิหยังเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปโลดว่าแต่บ่เป็นภาระผู้ใด
เออ แม่ โอ้อีกก็
ถ้าอยากพ่อพ่อแม่แม่มักเบิ่ง ให้ได้ประโยชน์เด้
นี่ เพิ่นบ่มักเขาในเวอร์ชันสวยตัว เพิ่นมักเธอในเวอร์ชันผีบ้า
เพราะว่าเพิ่นมักหนูตลอด
เออ
เพราะว่าหนูบ่เคยสวย
<laughs> แน่
วาดเองได้บาดเนี่ย
อันนี้พูดเองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยัง
ว้า เดี๋ยวเข้าไปเห็นอีหลีเห็นอีหยัง
เออคน
หืม
หลอนกันนี่ดีเลย
อย่างเนาะ
มันไม่มีอะไรหรอก
เอาคาถามาติดให้เมื่อคืนเป็นแนวใด
เป็นไง
รับฟันตีบ่คะค่ะ
เออ
อุ่นใจบ่
ตอนแม่ติ้มติดนะคะคน
เออ
แม่ลูกเยอะ
แม่ติ๋มบอกให้ฟังอยู่เมื่อคืน
แม่ซื้อมากับเฝ้าเรียนอย่างนี้ไหม
อืม
กินลูก
ไม่
คนติด
แม่ก็ติดของดีให้แล้วไง
กระแลนนี่
แม่ติ๋มมอบของดีให้แล้วพี่น้อง
เอายันมาติดเขียนคาถามาติดห้องให้
เป็นห่วงลูกสาวมันเป็นห่วงลูกสาวพี่น้อง นั่งเขียนให้อยู่เนาะเมื่อคืนก็ได้ ย่านลูกนอนบ่สำบายนอนบ่แซ่บ
มื้อนี้สิกินต้มเล้งบ่นอ
แต่ว่าเราต้องรีบออกมานะประเด็นนะมา5 ทุ่มไม่ได้กินนะคะเขาปิดแล้ว
เออ
พี่ขอเตือน
5 ทุ่มหนูขอกลับได้บ่
ได้
อันนี้เพิ่ง
เฮาก็มากินแล้ว
อันนี้เพิ่ง 3 ทุ่มเอง
เฮากินแล้วเฮาก็ไป กินแล้วก็กลับเลย
หนูมักต้มเล้งที่สุดแต่หนูบ่เคยกิน
เอ้า
หนูอยากกินนะคะ
เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้จำเนียค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันในช่อง แม่ติ๋มกุสุมาลำเพลิน OFFiCIAL นะคะพี่น้องค่ะ
เจอกันในไลฟ์ค่ะ
เขาไป เบิงไลค์กดไลค์กดแชร์นะคะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะถาเบิงว่ามือแรงมันสิเลหรือสิปัง เยี่ยมดีฟังเมสำนีค่ะ สวัสดีค่ะ